มีเรื่องหงุดหงิดฉุนเฉียวมาฟ้องท่านพ่อเอ้ยท่านปีเตอร์กัน สัปดาห์ก่อนปาร์คชีซองมาเมืองไทยคุณผู้ชม
แต่เมื่อกี้เรียกกันเจกอยู่เลย ตอนนี้ไม่เจกเลยนะ
ไม่ละ
ไม่ตีเลยนะ
ไม่ละพอเวลาจะมีอะไรมาฟ้องนี่ต้องเรียกคุณพ่อแบบ
รอแล้วใช่ไหม
บริษัท 411 จัด K-POP นักร้องดารานู่นนั่นนี่ผสมบวกปาร์คชีซองนักบอลผมก็บ้าบอลก็ซื้อตั๋วจะไปดูปาร์คชีซองจริงเขาให้ตั๋วมาแหละพูดผิดไปนิดนึงไปดูปุ๊บปรากฏตกใจมากเรียวเฟอร์ดินานด์ปาร์คชีซองเดินลงสนามตกใจว่าทำไมมีพวกยกป้ายไฟหนูรักพี่จุงหนูรักพี่จุง
อืม อืม
คืออย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่านี่เป็น culture ที่มันลักลั่น ไม่ชอบดูเสร็จครึ่งหนึ่งกลับบ้านประท้วง
อืม อืม อืม
จะไปดูฟุตบอลได้ไปเห็น K-pop
อืม
แต่ว่าอาจารย์ปีเตอร์กันบัตร K-pop ขายหมด
เราต้องบอกว่าขบวนการนิเทศศาสตร์นะครับของเกาหลีเขาได้ผล 1. เขาทำให้คนรู้จัก 2. เขาทำให้คน ชอบ 3. เขาทำให้คนอยากเล่นด้วย 4. เขาทำให้คนอยากรัก นะครับข้อ 5 เขาทำให้คนอยากครอบครอง
ครอบครองแล้วก็ข้อ 6 เขาไม่ได้มาถึงปุ๊บแล้วเขาก็ประกาศว่า I need Rolex ปลอม เนาะ
อันนั้นโอเค
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันบัตรคอนเสิร์ตของ Lady Gaga กับบัตรคอนเสิร์ตของ K-pop อันนี้เป็น case study มากเลยว่าทำไมบัตร K-pop ขายหมดเกลี้ยง
ตรงนี้แหละครับของดูนะฮะของ Lady Gaga เนี่ยตัวนั่งเนี่ยแทบจะเต็มหมด
เต็มป่ะ
เต็มกับหมดนะครับผมถือว่า 90% up ละนะแต่ว่าตัวยืนเนี่ยนะครับตัวยืนเนี่ยนะส่วนหน้าที่ผมเห็นประมาณ 50% ได้มั้ง นะ ส่วนหลังเนี่ยนะฮะ 4,500 เนี่ยโหวงเยอะเลยโหวงเยอะมากเลยแสดงว่าเขายังไม่ได้สนใจที่จะอยากจะเข้าไปชิดระประชิดตัวไอตัวนักแสดงสักเท่าไหร่
ทัช
ทัชเพราะฉะนั้นผมถือว่าเกาหลีเนี่ยเขา work กับประเทศไทยเขา work กับเลดี้กาก้าตรงนี้นะฮะว่าคนที่ไปดูแฟนคอนเสิร์ตที่ไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีนะดงบังอะไรเนี่ยหนุ่มๆทั้งหลายแหล่เนี่ยนะอยากจะครอบครองตัวศิลปินอยากจะมีอะไรกับศิลปินเพราะฉะนั้นจึงขอยืนเข้าไปประชิด
แสดงว่าได้ไหมว่า character ภายนอกของตัว Lady Gaga ที่มันดู weird character ที่เราเคยคุยกันเนี่ยความเป็นเอเลี่ยนความเป็นอะไรมันสตง monster แต่งตัวเนี่ยมันจะเป็นการผลัก
ชอบ
ออกไปไหม
ไม่เขาชอบแต่ไม่ถึงขั้นถึงว่าเขามาครอบครอง นะครับแต่ว่าในขณะที่ คอนเสิร์ตศิลปินเกาหลีนะครับอย่างไม่ต้องพูดไกลเอานิชคุณเนี่ยทุกคนคุณดูลูกตาสาวๆที่มองนิชคุณด้วยครับ
แล้วทำไมคนไทยไม่อยากครอบครอง Lady Gaga เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพลักษณ์ของเขาหรือเปล่าที่มันดู monster lady ฮะ อย่าทำหน้าอย่างนี้มันจะยิ่งเหมือนเลดี้กาก้าเข้าไปอีก
เขารู้ความจริง
ฮะ
เขารู้ความจริง
ความจริงคือ
ความจริงว่าตกลงเขาอยากได้ผู้ชายจริงเหรอ
โอ้อันนี้น่าสนใจมาก เป็นการเปิดประเด็นใหม่หมดเลยว่าเลดี้กาก้า อยากได้ผู้ชายจริงหรือ
ไม่ผู้ชายที่เขาอยากได้มีคนเดียว
คือ
ชื่อเกียง
<laughs> ตายแน่กู